ต้นหมากสมอค่ะ กล้าไว้ปีที่แล้ว อันนี้มีต้นอันนี้ติดมานำ ฟ้าทะลายโจร ใหญ่แล้วเด้นี่ ประมาณ 40 เซนติเมตรนะจ๊ะ เพาะไว้ปีที่แล้ว เดี๋ยวเอาคลิปให้เบิ่งคลิปตอนที่เฮาเพาะเนาะ มาถึงปีนี้ก็ถึงตาที่ต้องเอาไปลงแปลงแล้วจ้า ส่วนหนึ่งเอาไปลงแล้วนี่เหลืออยู่นี่แค่นี้ละ แล้วก็เหลืออยู่บ้านอีกประมาณ 10 กว่าต้น อ้าว ยาย พูดถึงสรรพคุณบักสมอให้ฟังหน่อยสิคะ
บ่ฮู้คือกัน <laughs> สมอ สรรพคุณหยังบ่ <laughs> มีแต่กินกับลาบปลาเว้ย
ฮะ
กินกับลาบปลา
แต่ก่อนเก็บอยู่นำดงแม่นบ่ อยู่นาเฮาแต่ก่อนอยู่นาแม่ยายเปิ้นนี่ก็มีต้นนี้แซ่บ บักสมอมันเป็นแบบใดรสชาติ
ก็เปรี้ยวๆแหละเนาะ
ลางต้นก็ฝาดติ
ฝาด ลางอันก็ฝาด ลางอันก็เปรี้ยว กินกับลาบปลา แต่สมัยตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นลาบปลาดุก เพิ่นสิเอาไปสับใส่น้ำ
มันยามกินน้ำมันก็แซ่บ แซ่บๆเนาะ มันยามกินน้ำมันก็ชุ่มคอ บางคนก็กินแก้ไอแม่นบ่
ใช่
หมากสมอ มันเป็นไม้โบราณประจำถิ่นของภาคอีสาน แม่นบ่ หายากเด้ซุมื้อนี้ อยู่นาแม่ใหญ่เฮาก็ยังอยู่ต้นหนึ่งแม่นบ่ เออ แต่ว่าอยู่แถวนี่หมดแล้ว ต้นของแม่ใหญ่เปิ้นก็หมดแล้ว ซุมื้อนี้คือว่าถ้าไผอยากกินหายากเนาะ ต้องไปอยู่ในดง บางนาบางคนก็ยังสิเหลืออยู่ อยู่บ้านเฮาหมดบ้านก็ยังแต่ต้นเฮือนหน้าเฮือนแม่ใหญ่นางนั่นแหละ
พอได้เลี้ยงบ้านเนี่ย
เออ แต่ว่ามันฝาดเด้ ต้นเฮือนแม่ใหญ่นางมันบ่ส้ม
ยามมันแก่ก็พอจะกินอยู่ พอได้
ต้องให้มันแก่แบบแก่จัดๆเลยจังสิกินได้ เดี๋ยวปีนี้สิไปทำสัญญากับลาว แต่หนูเคยเห็นลาวเก็บให้แม่เวานะ ไปขาย ใส่รถพุ่มพวงขาย บาดนี้ปีนี้หนูสิไปถามลาว หนูสิสั่งลาว <laughs> ลาวเก็บให้แบบว่าให้มันโลนแล้วจังเก็บจังซี้นะ เอาในมันมาเพาะ ถ้าผู้ใดสนใจสั่งไว้ก่อนได้ <laughs> สั่งจองไว้ก่อนล่วงหน้า 1 ปี <laughs> นะ ต้องลองตั้งเบิ่งมันสูงประมาณส่ำใด ประมาณเพียงเข่าเนาะ เลยหัวเข่าไปอยู่หน้อยหนึ่ง 40 เซนนี่แหละ
มันก็แตกออกดีแท้ เออ มันก็จังมันต้นเรียวๆ มันแตกออก หาเด็ดมันอยู่อันนี้
บ่ บ่ได้เด็ดอิหยังมันดอก
อันนี้อิหยังเนี่ย
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรไปแซมด้วยเหรอ
ในมันโลนใส่มันก็ติดมานำกัน
ปลูกแซมกันโลนมัน
เดี๋ยวสิเอาไปปลูกไว้คู่สา สาลุ่มหรือสาเทิงวะ
เอาใส่สาเทิงนี่ล่ะ บ่ทันได้มีอยู่ สาลุ่มก็ไปใส่ไว้นำติละห่างๆ
สาเทิงหยัง สาเทิงต้นสักเต็มหนึ่ง บ่ทันมีหยัง แม่นแล้วต้นไม้มันบ่ทันได้ใหญ่ เพิ่นก็ว่ามันบ่ทันมีหยัง เพิ่นว่า
ฝุ่นไปใส่ เอาขี้ฝุ่นไปใส่ บ่มีฝุ่นมีฝอย
บ่มีฝุ่นแล้ว ฝุ่นก็หมดคอกแล้ว
ของนารินนั่นยังเต็มคอก
<laughs> เขาบ่ขนฝุ่นออกเลยว่ะ แนวสิไปลักมาใส่สวนอยู่นั่น สิไปหายไว้ให้ลาวเอาขึ้นซาเล้งเมือใส่อยู่บ้าน ม่วนอยู่บ้านก็บ่ทันได้ใส่
ของน้าน้อยก็เต็มหนึ่ง บ่ได้เอาออกปีนี้ ของน้าน้อยก็ได้ แฮงน้าน้อยแฮงก่นง่ายจ้ะ ของเฮามันหมดแล้ว มันใส่ต้นไม้หลายๆ มันหมด พ่อว่าให้สั่งขี้ไก่อยู่นี่ ว่าสิสั่งขี้ไก่
บ่ สั่งมาเฮ็ดหยัง
เขาสิมาหว่าน
มันแพ้อะ ใส่แล้วก็แพ้ จักสิซื้อมาเฮ็ดหยัง มันมีแต่อันโซดาไฟเด้แม่
เพิ่นว่าสิเอามาแล้วก็ตักเทใส่คู่แล้วก็สิเอาจานโรย เฮ็ดเองเด้อว่าซั่น แม่ว่า แม่บ่เฮ็ดนำเด้อว่าซั่นดอก มันคันเด้ ข้อยแพ้ว่าซั่น
แม่มาอยู่บ้านจักปีแล้ว แม่มาปีใด 62 61 แม่นบ่ มาก่อนน้ำท่วมปีหนึ่ง
ปีน้ำท่วมมันปีใด
62 61 ปีนี้ปีหยัง
ปีเลยเว้ย
ปี 65 4 ปี
บ่
นี่ปี 65 ฮอดแต่ 4 ปี
4 ปี 5 ปี
ไปอยู่กรุงเทพฯมาจักปี แม่ไปกรุงเทพฯหนูอยู่ ป.4
อีป๋าเกิด อีป๋าน่ะไปแต่งงานน่ะ โอ้ แล้วไว้ไปมื้อแรกเลยน่ะนะ ที่ไปนั่น มื้อที่แต่งงานน่ะ โอแล้ว ได้จักปี อีป๋าได้จักปี นับไปทีละ ที่แรกนี่ ป๋าอีฟ้าไป อีฟ้า ป๋าเข้า ป.1 เลยแฮะ ป.1 หรืออยู่อนุบาล ก็เที่ยวไปเที่ยวมานะ ตอนช่วงนั้นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ก็เที่ยวไป
ตอนไปกรุงเทพฯแรกๆ ไปเฮ็ดหยัง ขายตำบักหุ่งนำแม่ใหญ่นง
ซอยป้าขายตำบักหุ่ง
จักปี จั่งได้ไปเฮ็ดงาน
ก็บ่ได้เฮ็ดงาน ก็บาดนี้ก็ไปนั่นดิ สอยผ้า ซอยเขาเจ้า สอยผ้าเช็ดหน้า ไปนั่งสอยผ้าเช็ดหน้าอยู่จักปี หลายปีอยู่ บาดจั่งไปเฮ็ดงานบ้านนำพ่อ เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านอยู่ทองหล่อเลย
ออฟฟิศ เฮ็ดงานออฟฟิศ
ออฟฟิศอยู่ตึกโฮมเพจเด้อ เทิงพ่อเทิงแม่อยู่หั่นล่ะติ แต่ก่อนแถวเฮาอยู่บ่ได้มีความเจริญเลยเนาะ แต่ก่อนเฮาอยู่อิหยังนะ สุขุมวิท 50
มึงว่าแม่ประหยัดขนาดไหน แม่ย่างออก ไอ้นี่ ลงจากรถปุ๊บเฮ็ดงานแล้ว ลงพระโขนงแม่นบ่ ซื้อกับข้าวแล้วก็ย่างข้ามสะพานมา แล้วก็ย่างใต้ทางด่วนนั่นน่ะ
แม่ก็เคยพาหนูย่าง แม่อย่ามาเว้า
ย่างไปเห็นบ่ แม่ย่างใต้ทางด่วนบ่คิดย้านเลยนะ เขาจี้กัน เขาว่าจี้ จี้กัน แม่ก็ไปผู้เดียว แม่ยัง
แต่กี้ไปห้างอาเซียนก็พาย่างไปเด้อ แม่ข่อยโคตรประหยัด ประหยัดอีหลี อันนั่งซูบูรุว่าซั่น นั่งซูบูรุแค่ 20 บาทก็บ่พาไป 20 บาทแต่ก่อนก็หลายเด้อ ค่ารถเมล์แต่นั้น ตอนนั้นเท่าใด 3 บาท 50 แม่นบ่
สองแถวมันจักบาทว่าออกมาจากซอยลงมาหันจักบาท แต่กี้ 2 บาทเลย มันจักบาทวะ ออกมาซอย 50 มันบอกก็บ่ถึงคือเก่า ต้องย่างมาคือเก่า
ย่างไต่ทางด่วนไป ซอยสวัสดี 4 แม่นบ่ เฮาอยู่นั่นล่ะ หม่องหั้นล่ะ ก็ย่างทะลุออกมาหั้น ก็ย่างไปห้างอาเซียน
ย่างไปใต้ฮู้เด้ ใต้เห็นว่านั่นทางเข้าไป แล้วก็จั่งเลี้ยวเข้าไปเฮือนแม่ยายเล็กอะ เห็นบ่ใต้
อันนั้นมันก็เลียบคลอง
เออ เลียบคลองไปเลยอันนั้น ยังบ่เข้าซอย ยังเลียบคลองไปต่ออีก
แต่ก่อนมันมีห้างอาเซียนห้างเดียวเด้อ อยู่พระโขนงนะ ถ้าแม่นสิไปห้างใหญ่ๆ ก็ต้องไปซีคอนแม่นบ่ ซีคอนศรีนครินทร์ มันทะลุออกไปเส้นพัฒนาการหั้น ออกไปหั้นได้
อันโลตัสก็บ่มีเนาะ ไอ้หั่น
หม่องโลตัสเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ก่อนมันเป็นอู่ มันเป็นเต็นท์รถแม่นบ่ แล้วก็หม่องจอดรถทัวร์ แต่เฮาอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่คอนโด ตรงข้ามโลตัสน่ะ มันก็เป็นโรงหนังแล้วเด้ มันก็เป็นห้างแล้ว
ที่ฝั่งทางพุ้นมันก็ยังเป็น เห็นบ่ ยังเป็นป่ากล้วยอยู่ เดี๋ยวเห็นบ่ คอนโดขึ้นเต็มหมดแล้วนี่ ฝั่งทางนั้นก็ได้
มันบ่เหลืออิหยังเลย มันบ่เหลือพื้นที่แล้วเด้อยู่หั่น
แต่กี้มันก็ยังเป็นท่งไฮ่ท่งนาอยู่เนาะ คราวแต่กี้แม่อยู่แถวหลังบ้านเฮาอยู่ แต่กี้เขายังเฮ็ดนาอยู่เด้แถวนั้นแต่กี้ ตอนเธอน้อยๆ แม่พาย่างลัดไปข้างๆ เฮือนแม่ใหญ่เล็กแต่กี้ เขาเจ้ายังเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากันอยู่เด้แต่กี้ก็ได้ หมู่บ้านนั่น เขาสร้างหมู่บ้านหมู่หยังไง งัวว่าซั่น เห็นบ่ เขาเจ้าเอาไปปล่อยยามมื้อนี้เว็นมา เขาเจ้าเลี้ยงอยู่แถวหลังบ้านเฮาแต่กี้เนาะ
แล้วไปอยู่กรุงเทพฯ มานี่ รู้สึกว่าเจ้าของประสบความสำเร็จบ่
สำเร็จ ก็ว่า
ได้ตามเป้าบ่ เป้าแม่ เป้าแม่ แม่ไปกรุงเทพฯ คืออิหยัง แต่ก่อนแม่ไปกรุงเทพฯ คืออิหยัง
คืออิหยัง
มีจุดประสงค์อิหยังจั่งไปกรุงเทพฯ
บ่มีบ่หยังเนาะ ก็ไปหาเงินตั๊วเนาะ สิเฮ็ดหยังหั้นนะ ลูกเต้าก็สิได้เรียนบ่ แต่กี้มันบ่ได้หา มันจะมาแต่ไสเงิน
เออ
เออ ก็ขอว่าไปหาเงิน
รวยมาอยู่บ่
บ่รวยดอก ก็พออยากพอกินนี่แหละเนาะ ลูกก็เรียนจบมา แล้วตั๊วสิหยังอะ
บ่รวยจั่งใดก็มีหมดซุอย่างอยู่เด้ล่ะ
มีอยากมีกินเท่านั้น ก็สำเร็จอยู่ตั๊วเนาะ ส่ำนี่ก็สิพอได้
ไม่ บางคนเขากะ บางคนที่เขาไปกรุงเทพ
มีรถ มีซาน มีหยังก็มี
เออ ก็ถือว่าเฮาก็กลางๆ มีกิน มีใช้ มีพออยู่พอกิน
ใครๆ ก็อยู่บ้าน
เออ บ่ได้ทุกข์ บ่ได้ยาก เออ บ่ได้ไปแล้วก็หลบมาเป็นหนี้ อันลางคนเขาไปเขาว่าบ่มีก็บ่มา เขาว่าอิหยังนะ ลางคน คันบ่มีก็สิบ่ยอมหลบมา แบบนั้นก็มีคือกัน คันบ่ฮั่งบ่มีสิบ่หลบมา ลางคนก็กลับมาพร้อมความฮั่งความมี ลางคนก็กลับมาด้วยความที่บ่ประสบความสำเร็จ บางคนก็กลับมาพร้อมหนี้ แต่ก็ยังดีที่มีลมหายใจแม่นบ่ บางคนก็กลับมาแต่กระดูก ก็มีคือกัน